นะเก็บขยะเป็นอาชีพเลยปะ
อ๋อ ครับแม่นอยู่ดอกพอได้ซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิตัดผมให้หน้าฟรี
ครับผมขอบคุณครับ
เนาะ ครับผมไปมาเลยครับมาเลย หน้ามาเลย
เอามองนี้บ่ดี
มาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยบ่เป็นหยังครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับบ่เป็นหยัง
ผมเห็นคุณตาคนหนึ่งนะครับมาเก็บขยะที่หน้าร้านของผมนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยหน้าร้านผมเนี่ยจะเป็นสวนสุขภาพนะครับแล้วก็จะมีขยะก็จะมีคนที่มาเก็บขยะวนเวียนผ่านกันไปนะครับผมเห็นผมแกยาวมากผมก็เลยไปเรียกแกมาตัดผมครับ
สวัสดีครับอันนี้คือ รถเก็บขยะนะใช่ไหม นะเก็บขยะเป็นอาชีพเลยปะ
อ๋อ ครับพอได้ซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิตัดผมให้หน้าฟรี
ครับผมขอบคุณครับ
เนาะ ครับผมไป มาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยบ่เป็นหยังครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับบ่เป็นหยัง นั่งเลยครับเข้ามาเลย นั่งเลยครับนั่งนั่งเลยผม เอ๊ มื้อนี้ผมสิตัดผมให้แบบให้ดูสะอาดสะอ้าน
ครับผม
น่าจะได้แบบว่า ไปเข็นรถมันจะได้บ่ฮ้อนเนาะ
ครับผม
บ่ได้ตัดผมมาโดนปานไหนแล้วครับเนี่ย
ปล่อย
ปล่อยเลย
บ่ครับบ่บ่ค่อยมีเวลา
อืม แล้วกินข้าวหรือยังครับผม
ยังอยู่ครับผม
ผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับเป็นกำลังใจให้ครับไม่ว่าเราทำอาชีพไหนเราก็ เป็นอาชีพที่ดีหมดนั่นแหละครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็เฮ็ดถูกกฎหมายบ่ได้ไปลักเล็กขโมยผู้ใด
ครับแม่น
ครับผมอาชีพเก็บของเก่ามันก็คืออาชีพเหมือนกันทำให้บ้านเมืองเราสะอาดขึ้นด้วยซ้ำ โอ้ เป็นไงครับตัดผมแล้ว
เบาหัวครับผม
เบาหัวเลย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมให้ค่าเสียเวลาตา
ครับ
เนาะแล้วก็เผื่อไปกินอะไรอร่อยพักผ่อนหนึ่งวัน
ครับผม
เนาะตาเนาะ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานๆอร่อยอร่อยเผื่อแบบเข็นเข็นรถไปแล้วแบบเหนื่อยนี่ได้พักกินเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
ขอบคุณครับทนายขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
อาชีพไหนๆก็ ก็เป็นคนเหมือนกันแล้วก็เป็นอาชีพที่ดีเก็บขยะก็ทำให้สังคมและบ้านเราแบบสะอาดสะอ้านนะครับสวัสดีครับนี่ข้าวมาแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
อ่านี่ครับตา ข้าว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิตัดผมให้หน้าฟรี
ครับผมขอบคุณ
เนาะ ไปมาเลยครับมาเลย หน้ามาเลย
เอาหม้องนี้บ่ดี
มาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยบ่เป็นหยังครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับบ่เป็นหยัง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง